สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเปิด อี พี Epic กันนะฮะ ต่อจากเอ่อ เมื่อวันก่อนนะฮะผมยังเปิดไม่ได้เจ ลาตินี่นะฮะ ก็เปิดค้างไว้ฮะ ก็ ว่าจะเปิดเมื่อคืนนะแต่เติมเงินแล้วมันยังไม่เข้านะ วันนี้ก็เลยจะมาเปิด เอาให้มัน จบนะหวังว่า <laughs> หวังว่ามันคงจะ ไม่มี อี พี ต่อไปนะให้มันจบนะ <laughs> ผมจะได้เอาเงินไปทำอย่างอื่นบ้างฮะ ว่าจะเปิดเมื่อคืนแต่เงินมันเติมแล้วมันยังไม่เข้านะฮะผมเติมผ่าน ซิมนะฮะ เมื่อคืนเติมไปเจ็ดร้อย ก็ ยังไม่เข้าฮะมันเติมเหมือนเหมือนกับว่ามันไม่รองรับหรืออะไรเนี่ยแหละฮะ ก็เลยต้องมานั่งทำเมื่อคืนนั่งทำทั้งนั้นก็ยังไม่เข้านี้ ก็เลยโทรไปที่ call center เอ เอส ให้เขานั่นให้ก็เลยโอเคทำได้ละ ตอนนี้ก็ เติมได้ละ มาเลยฮะ ให้มันจบใน อี พี นี้นะฮะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ หวังว่ามันคงจะไม่เกินนะเหลืออีกเก้าสิบเก้าตัว ผมก็อยากจะเอาให้มันจบๆไปฮะ เอาเลยครับเปิดแล้วนะฮะเพื่อนๆโอเค ไป เอ้ยเที่ยวแรกก็มาเลย เอามาสองตัวเลย ไข่วะ โอตอตตี้ เดี๋ยวผมขอรีเกมแป๊บหนึ่งครับ มาต่อครับเพื่อนๆผมรีเกมมาแล้ว เมื่อคืน เมื่อคืนเจอเล่นอีเวนต์เจอสลาตันไปโอ้ แข่งโป๊กเลยฮะ บาดินี่ตูรามเอาไม่อยู่ครับเจอ สลาตันอิบราฮิโมวิช มันไม่ได้วิ่งช้านะตัวนี้เนี่ยเนี่ย ไม่ได้วิ่งช้านะฮะแล้วก็เบียดไม่เข้าเลยฮะเจอเมื่อคืนเล่นอีเวนต์นะเจอตัวนี้เข้าไป โอ้ my god เลย เบียดไม่เข้าแล้วยิงคมมากยิงเสาสองหายเลยฮะ <laughs> ปีเตอร์จะไม่เอ้ยดีด้า ดีด้า ดีด้าผมไม่มีบูทนะตันร้อยตันร้อยหนึ่งหรืออะไรเนี่ย ยืนเอ๋อเลยฮะ <laughs> เจอตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวยังไงผมก็เดี๋ยวก็อีกสองอาทิตย์นะว่าผมจะ หางบมาเปิดได้หรือเปล่าแต่ผมว่าอยากได้กูลิปนะฮะผมยังไม่มีกูลิปเลยฮะ มีแต่ร่าง บิ๊กไทม์ร่างเก่าคาร์โนคาร์สิบ โนสิบฮะ แต่ยังไม่มีไอ้นั่นผมว่าอยากจะได้ กูลิปเหมือนกันนะเมื่อคืนเจอตัวนี้ผมว่าเก่งจะได้เลยนะไอ้สลาตันเนี่ย มาต่อฮะ อันนี้ผมเติมทองโปนะฮะ ทองโป อะไร หนึ่งสองสามไปฮะ อีกทีไหม โอ้ไฮไลท์ กดผิด อย่าให้มันนั่นลึกเลย หนึ่งสองสามไปครับ น่าจะยาวนะผมว่านะ อ่า แต่น้อง หนึ่งสองไปครับ โอ้ยได้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวผมค่อยมา อีกสี่ร้อยเดี๋ยวผมค่อยมาสมทบทุน อีก อี พี ต่อไปครับผม เออต้องเติมเพิ่มแล้วฮะ โอ้ย เหลืออีกห้าสิบเก้าตัว ทำไมไม่ได้เนาะ ผมต้องเอาให้ได้ครับมิเชลตอนนี้ผมมีร่างบูทเดียวอยู่ ส่วนแพ็คนั้นมีเวลาอีกสองอาทิตย์นะฮะ มีเวลาอีกสองอาทิตย์ ผมก็น่าจะพอหางบทันได้นะ อ้าว กดผิดอีกโอ้ย ออโต้ไปก่อนนะ ผมอัพคร่าวๆไปก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยมาอัพทีหลัง มีกี่บูธเนี่ยเอาสองบูธ Striker Instinct ไป เออเทคนิคโอเคอยู่ เทคนิคโอเคอยู่ฮะ น่าจะไม่เปลี่ยนแล้วฮะ ให้ดู มีอะไรที่พอจะเปลี่ยนแปลงได้มั่ง ขอดัน speed ต้น dribbling ลดได้ฮะเดี๋ยวดูกันนะ dribbling ลบแต้มหนึ่ง ขอส่งลบแต้มหนึ่ง แล้วไปใส่ speed ต้น ขอดูใหม่ก่อน ball control ก็ แปดแปดนะ เอาส่งสักเก้าสิบก็พอเนาะ หนึ่งแต้มหนึ่ง ร้อยหกแน่นอนเลยว่าแล้ว ไม่ได้ อันนี้ผมว่ายังไม่ผ่านนะ ต้องไปลด dribbling เนี่ย พอลด dribbling อีกสักนิดนึง ถ้าลด dribbling มันไม่ได้ ก็เหลือเศษแต้ม point หนึ่ง ผมว่าไม่ได้ ก็ หรือว่าจะลดสองแต้มดี เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องไป สักเก้า อ่ะ อัพคร่าวๆก่อนนะ อัพคร่าวๆก่อน อันนี้ผมยังคิดว่าคงไม่ จะไม่ไม่อัพแบบนี้แล้วฮะ โอเคครับ ยังไม่จบนะฮะ ยังมี อี พี ต่อไปผมต้องลากมิเชลอาตินีอีก อี พี หนึ่งเดี๋ยวรอ ตัวเงินสัก พักหนึ่งก่อนนะ รอลูกค้าโอนตังมาให้ก่อนนะ <laughs> ก็ ติดตามชมแล้วกันนะ ก็วันไอ้คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามคอยกดไลค์กดกำลังใจ ก็ คิดถึงทุกคนนะ ช่วงนี้ผมอาจจะ มา มาช้า แต่ ก็มานะ ก็มานะ <laughs> ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ พูดไม่ค่อยเก่งแต่จริงใจฮะเป็นคน ตลกตลก ใครอยากเล่นกับผมก็ ทักมาได้นะเล่นสนุกสนุกกันไม่ต้องซีเรียสอะไรฮะ ก็ฝีมือก็ พอไปวัดไปวาได้ฮะอาจจะไม่ได้เก่ง เข้าดีหนึ่งหรืออะไรฝีมือก็อยู่ผมดีสองนะฮะผมยังไม่ยังไม่ได้ขึ้นดีหนึ่งเลย สักวันเดี๋ยวก็ต้องได้ขึ้นนะ ใครอยากเล่นก็ทักมานะฮะยังไงก็ขอบขอบคุณด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับรอรอดู อี พี ต่อไปฮะน่าจะเปิดคืนนี้นะฮะ น่าจะเปิดคืนนี้นะฮะตอนนี้ผมเปิดตอนกี่โมง ตอนเที่ยงนะฮะ พักเที่ยงพอดีเลยโอเคครับขอตัวไปทำงานก่อนนะครับขอบคุณครับ